ดือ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 
เก่งมาก
ดือดือ
โชว์โชว์นับหนึ่งถึงสิบภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
โชแซวโชแจโชเจโอเดีโอเอ
เอาดี
โอโจเจโจเจโจเจโจ โจเจโจเจโจ
ๆอันนี้อ่านว่า
อะ
E
โจ อะโจ อะโจอะโจ
ถูกต้อง
นอนชิวเลย
ชิล ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ตัวลอย ตัวลอย ตัวลอยอ้า อ้า ตัวลอย อ้า ตัวลอย
<laughs> บ้าพลังเหรอ เป็นเทพแห่งสายน้ำ เป็นเทพแห่งสายน้ำ ยู
อ้าววินหลับแล้วเหรอ
ใช่
เติมน้ำไหมน้ำกระเด็นเยอะละ เติมน้ำไหมครับ เติมไหม
โอเค
โอเค เดี๋ยวก่อน ขยับมา เดี๋ยวเติมน้ำให้น้องวินก่อนนะ
ตื้อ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  สีดำเก่งขึ้นนะ คือสีดำร้อนขึ้นอ่ะ
ไหน เร็ว โชว์พลัง ยา แปลงร่าง โอ้โพไซดอน <laughs> โพไซดอน เดี๋ยวพ่อไปหา เดี๋ยวพ่อไปหาดาบให้ พ่อไปหาดาบให้
ชวนเพื่อนเล่นน้ำหน่อย เล่นน้ำกันไหม อ้าว
ดาบโพไซดอนขอมอบให้เจ้า ย่า
มีน้ำอ่ะ
อุ้ย ถ้ามันมีเสียง